แต่ที่เนทมาทำคลิปวันนี้นะคะทุกคนคือเนทจะมาเตือนทุกคนค่ะว่าอย่าลืมไปเล่นกิจกรรมของแป้ง ไร้ซแคร์ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ค่ะ หรือว่าจะเป็น Oppo iPhone ค่ะ แบบรางวัลจุกๆเลย สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ของเราเดซี่สไปซี่เสิร์ฟอย่าง hot chicken ราเมงเผ็ดมากค่ะ คือว่าวันนี้เรามาเป็นแบบว่าสาวหวานสีชมพูแบบว่าเพชรตรงตาแบบว่าฉ่ำแง่แง่รอแบบว่าเพชรตรงตาก็คือวิงวับสุดๆรอทุกคนรู้ไหมคะว่าทำไมวันนี้ตี้แต่งตัวหวานฉ่ำสะบัดขนาดนี้แล้วทุกคนวันนี้ใช้แป้งตัวนี้เลยค่ะทุกคนนี่เลยค่ะทุกคนแป้งไร้ซแคร์แป้งข้าวคุมมันตำนานค่ะทุกคนเชื่อไหมว่าแป้งตัวนี้เนี่ยเนทใช้ไปโรงเรียนแล้วก็ใช้แบบว่าคุมมันซับมันตลอดทั้งวันได้เลยเพราะตัวนี้นะคะเขาดูดซับความมันได้เป็นอย่างดีมากนะคะป้องกันการเปียกชื้นนะทุกคนคือแป้งตัวนี้ขอรีวิวจากใจจริงนะคะทุกคนขอรีวิวจากใจจริงเลยคือตั้งแต่เนทรีวิวไปแล้วเพื่อนทางห้องเนทที่เป็นผู้หญิงอ่ะเขาไปซื้อตามแล้วทุกคนเชื่อป่ะว่ามันใช้ดีค่ะที่ว่าแบบว่าเพื่อนแต่ละคนอ่ะขอใช้แล้วก็แบบไปซื้อตามใช้กันทีละคนทีละคนทีละคนจนตอนเนี้ยทุกคนมีติดกระเป๋าไปโรงเรียนค่ะเพราะว่ามันคุมมันตลอดทั้งวันเหมือนหน้าเรามันๆอย่างเงี้ยเราซับเราซับแล้วเราแบบมันก็หน้าหายมันไปเลยทุกคนคือมันลดอะแล้วราคามันถูกมากเพียง39 บาทค่ะแต่ที่เนทมาทำคลิปวันนี้นะคะทุกคนคือเนทจะมาเตือนทุกคนค่ะว่าอย่าลืมไปเล่นกิจกรรมของแป้งไร้ซแคร์ค่ะส่วนใครที่จำไม่ได้นะคะเดี๋ยวเนทนะคะจะมาเล่ากิจกรรมดีๆให้ทุกคนฟังค่ะจะได้ไม่พลาดกิจกรรมที่เนทจะมาบอกนะคะก็คือ
หน้าใสได้รางวัลค่ะทุกคน
เพียงแค่ทุกคนซื้อแป้งไร้ซแคร์ค่ะก็พร้อมลุ้นรับรางวัลได้เลยค่ะร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันที่ 24 เมษายน 2565 จนถึง 31 กรกฎาคม 2565 ได้เลยค่ะและรางวัลก็คือจุกมากนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ค่ะหรือว่าจะเป็น Oppo iPhone ค่ะแบบรางวัลจุกๆเลยค่ะเพียงแค่ทุกคนนะคะซื้อแป้งไร้แคร์นะคะผ่านทาง Modern Trade นะคะหรือร้านมินิมาร์ทค่ะร้านค้าชั้นนำทั่วไปค่ะ1ใบเสร็จนะคะก็จะได้รับ1สิทธิ์ค่ะและ1ใบเสร็จนะคะจะร่วมสนุกได้เพียง1ครั้งเท่านั้นนะคะและยังไม่พอนะทุกคนทุกคนต้องเก็บใบเสร็จนะคะเป็นหลักฐานตอนรับรางวัลค่ะและขั้นตอนที่2นะคะทุกคนต้อง add เป็นเพื่อนกับ Rice Care Baby Powder ค่ะหลังจากที่คน add เป็นเพื่อนกับ Rice Care Baby Powder นะคะทุกคนก็จะได้รับลิงก์นะคะไปกรอกชื่อที่อยู่นามสกุลเบอร์โทรจังหวัดค่ะให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็กรอกเลขสลิปถ้ามีด้วยนะคะรางวัลนะคะต้องรีบเลยนะคะรีบไปซื้อแป้งไร้แคร์เลยค่ะทุกคนจะได้ร่วมเล่นกิจกรรมสนุกสนุกไม่พลาดนะคะทุกคนห้ามพลาดเลยนะเพราะถ้าพลาดไปเสียดายรางวัลแย่ทุกคนอย่าลืมไปเล่นร่วมกิจกรรมสนุกสนุกแบบนี้นะคะทุกคนแล้วรางวัลคือจุกมากนะคะขอย้ำอีกทีนึงค่ะมีทั้งมอเตอร์ไซค์ iPhone Oppo นะทุกคนโหไม่พลาดไม่ได้มันพลาดไม่ได้เลยนะคะทุกคนว่าเราก็ขอใช้แป้งไร้แคร์สักนิดนึงนะคะทุกคนนี่ขอใช้สักนิดนึงนะคะเพราะว่าแป้งตัวนี้เนี่ยเขาแบบว่า คุมมันได้ดีมากเลยนะคะ แป้งไลซ์แคร์นะคะทุกคนเนี่ยคุมมันไปเลยนะคะทุกคนเห็นไหมหน้าเราจะ matte ขึ้นไปทันทีเลยนะทุกคนนี่เห็นไหมล่ะลดเกินอะแล้วบอกเลยนะคะทุกคนว่าแป้งไลท์แคร์เนี่ยเน็ตรีวิวแบบว่าดีมากนะคะทุกคนเพราะว่าแป้งเขาดีจริงค่ะ แล้วหาซื้อได้ง่ายมากเพียง7-Eleven นะคะทุกคนเน็ตก็ขอฝากกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ไว้ด้วยนะคะ จากไลท์แคร์เลยนะคะทุกคนไลท์แคร์เลยนะคะทุกคนบอกเลยว่าแบบว่าไม่ควรพลาดนะคะ ส่วนใครนะคะชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้เน็ตด้วยนะคะ อย่าลืมไปร่วมเล่นกิจกรรมสนุกๆจากไลท์แคร์ค่ะสำหรับคลิปนี้เน็ตขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมไปเล่นกิจกรรมสนุกๆกันนะคะ